ล่าสุดคณะรัฐมนตรีก็เลยนี่แหละครับ เดินหน้าเราเที่ยวด้วยกันเฟส ห้า คณะรัฐมนตรีอนุมัติงบนะครับ สามพันเก้าร้อยสี่สิบหก ล้านบาทนี่นะครับ เพื่อต่อยอด สอง โครงการที่จะมาส่งเสริมด้านการท่องเที่ยว โครงการแรกนี่ถือว่าเป็นโครงการมหาชนเลยนะ เราเที่ยวด้วยกันเฟส ห้า นะครับ วงเงินก็ สองพันสิบหก ล้านบาท แน่นอนเงื่อนไขก็เหมือนเดิมมาสนับสนุนค่าห้อง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ สูงสุดนะครับ ไม่เกิน สามพัน บาทต่อห้องต่อคืนนะครับ แล้วก็แต่ละคนก็จะได้รับสิทธิ์สูงสุดนะครับ ห้า ห้องตลอดโครงการนะครับ ท่านผู้ชม รวมเบ็ดเสร็จแล้วเนี่ยตลอดโครงการเนี่ยมีสิทธิ์นะครับ ให้ไปลงทะเบียนให้ไปใช้สิทธิ์กันเนี่ยนะครับ ห้าแสนหกหมื่น สิทธิ์ พูดง่ายๆนะครับว่าพอเข้าร่วมโครงการแล้วเวลาเราจะไปเที่ยวไหนจองโรงแรม เราก็จะจ่ายเองแค่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ รัฐสนับสนุนให้ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ถูกไปเกือบครึ่งอ่ะท่านผู้ชมครับ ที่สำคัญนะครับ วันที่เข้าพักพอไปเช็คอิน ยื่นมือถือแอปเป๋าตังนะครับ สแกน คิว อาร์ Code ก็จะได้ e-voucher มาอีก หกร้อย บาท นี่นะฮะท่านผู้ชมก็ไปซื้ออาหารหรือว่าเป็นค่าบริการต่างๆได้เลย รอบนี้ กุมภาพันธ์ถึงกันยายนนะครับ เขาบอกว่าเดี๋ยวพอกุมภาพันธ์เนี่ยก็เข้าไปที่เดิมแหละ เราเที่ยวด้วยกัน ก็ไปกดยืนยันสิทธิ์ ก็จะได้สิทธิ์ต่อไปเลยอีก ห้า ห้องนะครับ ท่านผู้ชมครับนี่ ใช้ผ่านแอปเป๋าตังนะนะครับ วงเงินที่ภาครัฐสนับสนุนที่บอกค่าห้อง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ บวกกับ e-voucher เนี่ยคาดว่าก็จะใช้ประมาณ สองพันสิบหก ล้านบาท แต่ จะเกิดเงินหมุนเวียนในระบบ มีคนไปพักมากขึ้น จองโรงแรมมากขึ้น ใช้จ่ายนะครับค่าอาหารมากขึ้นเนี่ย รวมแล้วเงินหมุนเวียนประมาณ หนึ่งหมื่นสองพัน ล้านบาท นอกเหนือจากนี้นะครับก็ยังมีโครงการกระตุ้นการท่องเที่ยวเพื่อฟื้นฟูของประเทศไทย อันนี้ก็วงเงินประมาณ หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบ ล้านบาท กระตุ้นเที่ยวเมืองรอง ซอฟต์พาวเวอร์ ผ่าน digital market แต่ภาครัฐก็บอกอยากจะกระตุ้นให้คนไปเที่ยวเมืองรองบ้าง อย่างมาภาคนอกนอกเหนือจากไปพัทยาชลบุรีแล้วก็อยากจะไปเที่ยวจันทร์ตราดอย่างเงี้ยอ่านะครับ ไปเหนือเชียงใหม่ก็อยากจะไปลำปางลำพูน ไปเที่ยวเมืองรองด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นเขาจะมากระตุ้นนะผ่าน digital market อาจจะมีการทำคลิปการโปรโมททางโซเชียล นอกเหนือจากนี้ปีนี้เนี่ยนะครับตั้งแต่ปีที่แล้วมาถึงปีนี้ก็จะมีแคมเปญนี่แหละ Amazing Thailand Amazing New Chapter บทใหม่ของความตื่นเต้นที่ได้มาเที่ยวประเทศไทยนี่แหละนะท่านผู้ชมครับ ประจวบเหมาะเลย แล้วก็คาดการณ์ครับท่านผู้ชมครับว่าปีนี้นะครับเมื่อกระตุ้นการท่องเที่ยวมีการจัดกิจกรรมอะไรกันตลอดทั้งปีเนี่ยนะโดยเฉพาะเน้นเรื่องท่องเที่ยวเมืองรองจะได้เกิดการกระจายรายได้อย่างครอบคลุมเนี่ย ลงทุนโปรโมทประมาณ หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบ ล้านบาท เม็ดเงินจะหมุนเวียนประมาณ สองจุดสาม ล้านล้านบาท